สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็วันนี้ยินดีนะคะ ต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษานะคะ พามาชมรถดัมสวยๆอีกเช่นเดิมนะคะ ก็เป็นคันนี้นะคะ หัวเมก้านะคะ ซีรีส์ห้าร้อยเป็นหัว เอฟ ซี นะคะ หัวตอนเดียว เป็นคัสซีนอกนะคะ เครื่องมาคู่ตัวคันนี้คือเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะคะ สองร้อยสิบ นะคะ เป็นเครื่องธรรมดานะคะ ไม่มีเทอร์โบนะคะ ปั๊มสายคันเร่งธรรมดาค่ะคันนี้นะคะ วันนี้ก็ มาอัปเดตลงให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ กับบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆในวันนี้นะคะ ฝนตกปรอยๆนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็คันนี้ทำเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆจากจังหวัดเลยนะคะ ที่จะมารับรถจากทางอู่ของเราไปดูแลนะคะ คันนี้เป็นสีเขียวมะนาวนะคะ ใส่ท่อปลายให้ด้วยค่ะปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็น หม้อก๋วยเตี๋ยวประมาณแปดนิ้วนะคะ ความยาวของกระบะคันนี้ก็สามเมตรหกสิบนะคะ ฝาข้างห้าสิบเซนนะคะ ตรงเสานะคะทำเป็นลายเพชรนะคะ แล้วก็ตรงกลางฝาข้างนะคะ ก็ทำเป็นลายนะคะ จะตัดกับตัวรถนะคะ ดูให้ดูเด่นขึ้นนะคะ ตัวรถนะคะ แล้วก็ข้างใต้กระบะดำนะคะ เจ้าของรถสั่งทำเป็นช่วงล่างสีส้มนะคะ กระบอกดำสีแดงก็ไม้ก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างกันนะคะ ก็ระบบระบบเบรกนะคะ เป็นทิฟฟี่นะคะถังลมก็เป็นเลสแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ก็เป็นคัสซีนอกนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ ตัวนี้ทางอู่นะคะ ก็ใส่เป็นท่อพัก น้ำปรุงให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดินไปต่อเป็นปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ สวยงามเลย กระทะคันนี้ก็เป็นกระทะชุบโครเมียมอย่างนี้นะคะ ของสี่ล้อนะคะ อ่ามาดูข้างหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังก็ เป็นทรงนี้นะคะ ตัวการ์ตูนนะคะ เป็นตัวการ์ตูนสไปเดอร์แมนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งกันนะคะ เดี๋ยวมาดูคัสซีอีกฝั่งตัวนี้ก็เป็นคัสซีนอกนะคะ คัสซีมาสภาพนี้เลยค่ะ ก็เมื่อวานก็ล้างรอพี่ๆนะคะวันนี้ ฝนตกนะคะ มันอาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะคะฝนตกแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ แบบใหม่นะคะ ใส่ ครอบคลุมล้อให้สวยงามเลยค่ะขัดกับเกตนะคะ เดี๋ยวมาดู ข้างในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะดำ วี ไอ พี ค่ะดำตะเข็บแดงนะคะ เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาชมเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างนะคะ ก็เป็นเครื่อง เจ โอ แปด นะคะ เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะคะ เป็นเครื่องหกสูบนะคะ อ่า ลูกสูบก็จะเรียงอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะติดกันนะคะ มีท่อข้ามเครื่องด้วยค่ะ หมายเลขคัสซีก็จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ อยู่ประมาณตรงนั้นนะคะ หมายเลขคัสซีนะคะ ส่วนหมายเลขเครื่องนะคะ หมายเลขเครื่องจะอยู่ฝั่งหน้าขวานะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ถ้า เจ โอ แปด ซี นะคะ ตัวนี้เป็น เครื่องนะคะ หมายเลขเครื่องก็อยู่ตรงนั้นนะคะหนึ่งหมายเลขเครื่องยนต์นะคะ เป็นคันเร่งสายนะคะ ปั๊มธรรมดานะคะ เจ โอ แปด สวยๆแบบนี้เลย มาดูข้างล่างหัวเก๋งนะคะ สภาพนี้นะคะคันนี้ค่ะ พามาชมเครื่องยนต์นะคะ เสียงเครื่องนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ของ เจ โอ แปด ของคันนี้กันบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวมาเอาดัมลงให้ดูนะคะ ไอ้ดัมคันโยกดัมนะคะ ก็ลงช้าเร็วก็อยู่กับมือเราเนี่ยค่ะคันโยกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จบแบบสวยงามอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี หัวเดี่ยว เอฟ ซี นะคะ ของหัวเมก้านะคะ เครื่อง เจ โอ แปด นะคะ สองร้อยสิบ คันเร่งธรรมดานะคะ หกสูบ ถ้าลูกค้าท่านใดที่มองหาเป็นรถคันนี้นะคะ เครื่อง เจ โอ แปด หัวตัวนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่อู่นะคะ ราคาจบของคันนี้ก็อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท คัสซีนอกนะคะ ได้ชุดแต่งประมาณนี้นะคะ แปดแสนห้าหมื่น นะคะ ถ้าลูกค้ามองหาอยู่ก็เชิญแวะเยี่ยมชมหรือติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้ที่อู่หรรษาของเรานะคะ ทางอู่ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านแวะเวียนมาเยี่ยมชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำรถสวยๆมาฝากกันจะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดเลยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยที่เดินทางมารับรถของเราไปดูแลต่อนะคะ ก็ขอให้กิจการของพี่ๆเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ จะได้มาออกรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ รถสวยราคาดีมีให้ดูที่อู่หรรษานะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ